บทครับมีลูกทีมด้วยเอา ซุปเปอร์อาร์มฝ่าดงแข้งยังไงครับมวยเข่า แต่ยังเกาะยังคล้องไม่ติดครับ นี่มาขวาขวาเอาแล้วครับ อุ้ยซ้าย โอ้คืนมาทันควันเหมือนกันครับทางด้านของรถบดครับ ซ้ายอุ้ยซ้ายซ้ายซุปเปอร์อาร์ม ทีมงานสั่งเดินเร็วครับ มีทีบครับรถบด โอ้คู่นี้ถูกคู่ครับ ผลงานของท่านสจประเสริฐตลกศักดิ์นะครับทีมงานสารวัตรกิติพงศ์ครับ
ครับ อ่า อ่า
ผู้ประสานผู้ประสานท่านนายกสนธยาโปรโมเตอร์
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ยกที่สามนะครับ
คู่ต่อไปขึ้นมารอครับมวยหญิงคู่ต่อไป
คู่นี้นี่ ดูครับสาดแข้งเอามันมันมาแล้วซุปเปอร์อาร์ม โอ้โหเกม เกมเริ่มจะสนุกนะครับ ดูครับจิ้มลำตัวตามด้วยแข้งครับ อ้าวรถบดแดงซุปเปอร์อาร์มน้ำเงินนะครับแม่ดูครับนี่ลูกทีม ดูเกมเริ่มต่อเนื่องครับซ้ายอย่างติดบังครับรถบด สองหมื่นสองนะสองหมื่นสองนะครับ คู่นี้ไม่ต้องเน้นในกันแล้วครับ
อ่ายกสามยกสาม
เน้นเน้นนอกเน้นนอก
เออ
อ้าวดูครับแผน
ตาลสมบุคคลนี่แดง นี่
แผนของใครครับ จิ้มลำตัวครับรถบดโอ้โห้ซ้าย
โอ
โอ้มานะคุณจอยนะมานะมานะ
โอ้ยมันสิมันสิ ต้องมันสิโอ้คู่สำคัญนี่มันทุกคู่อยู่แล้วเออ ขอบคุณ เอฟ ซี เราที่ดูที่ชมไลฟ์สดทางด้านเพจดีเจจอยผู้จาภาษามวยเฟซบุ๊กทัศนีกันจุลีด้วยโปรโอนครับทักทายเอายี่สิบชัดเจนอยู่แล้วมีไม่มีบอกกันเลยค่ะแต่นักมวยนี่ชกเต็มที่อยู่แล้วคู่สำคัญ
พอ ดูครับดูครับ ยกที่สี่ครับ โอ้ยโอ้ยเอา
เอา
ดูครับ
ยกสี่ครับยกสี่ครับ
ใส่กันเลยครับเข่ามาแล้วครับนักเลงเข่า
รถบดแดงซุปเปอร์อาร์น้ำเงิน
นักเลงเข่ามาแล้วครับ
สองหมื่นสอง
นักเลงเข่ามาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วความแดงความเดือดเอานี่ โอ้โห นี่ รถบดซุปเปอร์อาร์
โอ้ยมันต้องอย่างนี้
สองหมื่นสองยกสี่
ต่อยวันตำรวจมันต้องอย่างนี้ครับ อ้าวต่อยงานตำรวจมันต้องอย่างนี้ครับ
เอา เอา โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะรถบดรถบดอ้าวแม่ดูครับ
เอาเอาบด
ซุปเปอร์อาร์ม
บด รถบดก็ต้องบด ซุปเปอร์อาร์มน้ำเงิน
โอ้ย
เอา
สะดุ้งครับโอ้ยสะดุ้งครับซุปเปอร์อาร์มมีสะดุ้ง
เอา โอ้ยมีช็อตเด็ดไหม มันจะมีช็อตเด็ดไหมอย่ากระพริบตา
อ่าโดนรถลำตัว
โอ้ยกสี่ยกสี่ครับ รถบดซุปเปอร์อาร์ม โอ้
ดูครับ
โอ้ โอ้ หมอครับ โอ้ยัง ยัง ยัง โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว save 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 ครับใครใหญ่บอบช้ำไปกว่านี้นะคะเออโอ้ อาชูมือก่อนชูมือก่อนรถบด ยินดีด้วยกับรถบดนะครับให้กำลังใจกับซุปเปอร์เพชรน้ำเอก เพชรน้ำเอกแดงรถบัสน้ำเงินยกสอง
ดูยกที่สองครับที่มีคนกัญญาสายครับดูครับประธานเทคนิคทำหน้าที่ แดงนี่รุ่นพี่ ดูวิธีการชกวิธีการชกพยายามที่จะลงล่างไม่โดนครับเข่าลอยอ้าวรถบัส โอ้แกสูงจริงๆครับรถบัสมายังกระชูเจริญครับ มาแล้วครับ
เออ
อ้าวแลกแล้วแลกแล้วมีคู่ครับ ดูรุ่นพี่ครับโอ้อ้าว ลงล่างเอามามาเสียบเอา
น้อง พี่กับน้องอ่า เอา ยกสอง
ดูครับเจอ รุ่นน้องสูงสูงยาวๆนี่ต้องมีคู่แล้วครับเพชรน้ำเอก ตกใจหรือเปล่าครับรุ่นน้องครับ
เพชรน้ำเอกแดงรถบัสน้ำเงิน
พยายามที่จะ สับศอกครับ รถบัสโอ้ยโดนครับแม่เม็ดเม็ดดีครับเข่าแหลมแหลมครับเพชรน้ำเอก โอ้มาเป็นบึ้มเลยครับเข่าของไอ้เจ้ามุมแดงครับ มาซ้าย ได้ไหมศอกครับแม่ รถบัส สับไม่โดนอ้าวลงล่างเพชรน้ำเอก ดูครับลงล่างครับ โอ
เออ้เออ
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเอาแล้วครับแม่ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแหกครับเดี๋ยวมีแหกโค้งครับ รุ่นพี่แดงรุ่นน้องเอาเสียบคืนครับซ้ายเสียบคืนครับซ้ายรถบัสเอา อุบลแต่นี่สุรินทร์นะ แต่เมืองนี้อุบลนะครับ เมืองดอกบัวงาม ประเภท เดินใส่อยู่แล้วครับนี่ครับรถบัส
อ่า สุรินทร์แดงอุบลน้ำเงินยกสอง วันนี้เจอกันที่บึงมะลูกันทะลักอ่า เวทีกลาง เอ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณเยียว เอาเพชรน้ำเอกวิรยุทธ์ฟาร์มนี่แดง น้ำเงินรถบัสปอพรพูนยิ้ม
โอ้โหสู้ได้สะใจคุณนายผู้ว่าครับ คู่นี้คู่นี้เอายางยางรถบัส พยายามที่จะสลับขาครับแม่เจอลูกเก๋าของไอ้เจ้าเพชรเอกครับเดินแล้วครับ ดูครับ มานี่ซ้ายมีขวางหน้าครับเพชรน้ำเอก อ้าวรถบัสแม่รายนี้ประเภท ชกถูกทรงชกถูกตลาดอยู่แล้วครับรถบัสครับ
อ่า
อุ้ยสายยาวสายยาว
โอ้ พักก่อนจ้ะพักก่อน
โอ้ แข็งแรงครับ ไปดูยกที่สอง
ยกที่สาม ยกที่สาม
ยกที่สามเลยครับ
เออ ยกที่สาม เพชรเอก เพชรน้ำเอก แดงรถบัสน้ำเงิน
โอ้โหดูครับ โอ้รถบัส รถบัสทะเลาะแล้วครับรถบัสทะเลาะแล้วครับ ทะเลาะแล้วครับโอ้โห
เอา
อย่านะ
เอา
อย่านะเพชรเอกอย่านะอย่านะ
เอา
โอ้โห
เอา
ดูครับแกกัดฟัน
ยกสามยกสาม
แกกัดฟันบวกด้วยศอกครับอ้าว เอาเลยครับ รุ่นน้องอย่าย่ามนะอย่าย่ามใจนะรุ่นน้องนะ รายนี้เป็นประเภทเสือเท่าเลยครับ เพชรน้ำเอกนะวันนี้มีผู้ใหญ่แดงเสียสหโชคครับ แต่ว่าเจ้ารถบัสนี่แก ผู้ยาวดีเหลือเกิน โอ้ยเอาแล้วครับลูกเก๋าครับ
โอ้ย
เอาคืนครับรถบัส
เพชรน้ำเอกแดงรถบัสน้ำเงิน
โอ้ย โอ้ไม่ต้องนับแล้วมั้ง
โอ้ เอาจบครับ ในยกที่สามค่ะ ดูแลกันค่ะ ขอโทษขออภัยกันครับ